โหลโหลน้องสองเหรอ เป็นยังไงบ้าง หนูโอเคและสู้ค่ะจานออส สวัสดีค่ะ พบกับพี่โจใน JOE fit&fun โค้ชออสสายตรงถึงวิภาวี เป็นห่วงอาการบาดเจ็บ จะผ่าที่ไทยหรือที่เกาหลีที่แน่ๆ พัก หก เดือน ขาดวิภาวีเหมือนขาดใจ ฮุนไดพ่ายไฮพาร์ทคาบ้าน โมมาเอาโมเมไม่อยู่ แพ้สองนัดติด ทัวร์ลงโค้ชฮุนไดให้สัมภาษณ์หลังเกมถึงวิภาวี และท้ายคลิป พี่โจมีเม้นจากแฟนๆให้กำลังใจน้องสองวิภาวี และเด็กๆแก๊งเจนสามส่งกำลังใจถึงพี่สองกันเพียบๆ ติดตามทุกสิ่งอย่างได้ใน JOE fit&fun ก่อนจะไปรับชมรับฟังพี่โจขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตาม เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ จุ๊บ โอ้โห ทุกคน คือกะแล้วแหละนะ ถึงตัวจะไม่อยู่ แต่ว่าในสนามเนี่ย ก็เหมือนอยู่ ได้ยินเสียงเรียกชื่อน้องสอง ทั้งเกมเลยนะคะ แบบเต็มยศด้วย วิภาวีสีทอง วิภาวีสีทองนี่ แถมขึ้นสถิติเปรียบเทียบจียุนกับเยริมให้เห็นด้วยนะ ออนนี่เก่าเขาเอาจริงนะคะ เอาเสื้อนะคะของน้องสองมาแขวนไว้ข้างสนามด้วย แล้วก็บอกขอให้วิภาวีหายจากอาการป่วยและมีสุขภาพแข็งแรงหายโดยเร็ววัน ก็เป็นโมเมนต์ที่แบบประทับใจของแฟนๆเกาหลีอะนะคะ แมตช์เดือดนะคะ ระหว่างโมมากับโมเม ลีกเกาหลีเมื่อวานฮุนไดฮิลสเตทนะ ก็ปะทะกับทีมของน้องโมเมไฮพาร์ท คือโมเมเนี่ยก็มาแรงมากๆ คือเซตแรกเนี่ยดิวกันไปถึงนู่นเลยทุกคน สามสิบสองต่อสามสิบ นะครับ ฮุนไดก็สู้เต็มที่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถต้านไฮพาร์ทได้ แพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซต สกอร์ สามสิบสอง สามสิบ สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก และ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า น้องโมเมของเราก็เล่นดีมากๆเลย ใส่ไม่ยั้งนะคะ ฮุนไดอ่ะก็พังดีครับ บอลรับบอลรุกนี่ก็คืออดคิดไม่ได้ว่าในวันที่ไม่มีน้องสองเนี่ย ก็เกิดผลกระทบต่อทีมฮุนไดอย่างแรงทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้น้องสอง แล้วก็แก๊งมินเฮียนฮุนไดด้วยนะ ฮึบฮึบรวมพลังกันกลับมาใหม่นะคะ และและที่คือแอบติงอยู่นิดนึงนะคะสำหรับแมตช์เมื่อวานนะ คือเซตเตอร์หน้าใหม่เนี่ยได้รับ เอ็ม วี พี ไปนะ เป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำแมตช์นี้ น้องดาอึน คิมดาอินนะ เด็กบ้านก็ลงสนามเป็นตัวจริงมาเนี่ยรอบที่ห้าแล้วทำคะแนนไปห้าคะแนนนะคะ เสิร์ฟไปสาม แต่ว่าค้านสายตาแฟนๆ และก็ เอฟ ซี มาก คือทุกคนบอกนะคะ แฟนๆ บอก เอ็ม วี พี เนี่ยน่าจะเป็นของน้องโมเมธนัชชาของพวกเรานะ ก็ทำคะแนนสูงสุดไป ยี่สิบสี่ แต้ม attack ยี่สิบเอ็ด บล็อกหนึ่ง และ ace อีกสองนะ ก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี อ่ะนะ ก็สู้ไม่ไหวจริงๆนะคะ ฮุนไดแพ้ไป หนึ่งต่อสาม เซตพอแข่งเสร็จนะคะ ทางโค้ชว่ายังไง โค้ชพ่อคัง คังซองฮยอน โค้ชทีมฮุนไดก็เปิดใจหลังจบเกมที่แพ้ไฮพาร์ทไปเนี่ย ก็บอกว่าสาเหตุหลักนี่ก็คือผู้เล่นหลัก อย่างน้องสองวิภาวีเนี่ยจงจบซีซั่นก่อนกำหนด เพราะอาการบาดเจ็บ โค้ชคังเนี่ยก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยนะคะว่าผมคิดเอาไว้แล้วว่ามันเป็นเกมที่ยาก ไม่ใช่ว่าผู้เล่นทีมเราไม่พยายาม เราชนะเซตแรกได้ดี แต่เซตที่สามน่าผิดหวังเพราะไม่ได้แต้มจากเกมรุกเลย มีเพียงโมมาคนเดียวที่ทำคะแนนได้ ดูเหมือนว่าทีมไฮพาร์ทจะเล่นกันได้ดี และเป็นแบบแผน การขาดหายไปของวิภาวีนั้นเป็นเหตุผล โอ้ โค้ชคังก็ยังบอกถึงโมมาด้วย แม่ย่าโมมาของเราบอก ในตอนแรกทำได้ดี แต่ตอนหลังมันไม่ work ผมคิดว่าโมมารู้สึกโกรธเพราะแผนการเล่นที่เตรียมมาไม่ได้ผล เราพยายามมองไปข้างหน้า และปรับการเล่น แต่มันก็ไม่ได้ผล ผมคิดว่าพวกเขามีปัญหา เพราะนิสัยการเล่นแบบเดิมของพวกเขาแสดงออกมา เขารู้สึกหงุดหงิดเพราะเล่นได้ไม่เข้ากันครับ และก็ยังพูดอีกนะคะว่า เราไม่สามารถยอมแพ้และลงสนามได้ เพราะเรามีผู้เล่นจำกัด โมมาไม่ได้เป็นแบบนั้นเสมอไป และเมื่อบรรยากาศดี เขาก็เล่นตามบทบาทของเขา ผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดี ผมคิดว่าเขาพยายามกระตุ้นตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นผล ผมวางแผนที่จะพูดถึงเรื่องนี้กับเขาอีกครั้งครับ แน่ และหลังจบเกมทุกคน ทัวร์ก็ลง แฟนๆทีมฮุนไดนะคะ ต่างก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นในใน ไอ จี ของสโมสรด้วยนะคะ บางก็บอกว่า มันเป็นเกมที่แสดงให้เห็นว่าการที่วิภาวีไม่อยู่แล้วเนี่ยเสียหายมากแค่ไหน มันน่าเศร้า นี่ บางก็บอกว่า มาเปิดโอกาสให้เด็กๆลงเล่นเพื่อเตรียมตัวสำหรับรอบ final กันดีกว่า อ่า เมนนี้บอกว่า อันดับหนึ่งจบลงแล้ว มาสู้เพื่ออันดับสองและสามกันดีกว่า แต่จากผลงานวันนี้ พวกเขาคงแย่งอันดับสองไม่ได้ด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าโมมาเล่นไม่ออกช่วงนี้ วิภาวีก็จบซีซั่นลง ผู้เล่นทุกคนกระจัดกระจาย โห อันนี้ดีบอกว่า ในเมื่อเขาทำงานหนัก โปรดให้กำลังใจแก่โมมาและสบตาเขาด้วย หยุดตำหนิโมมาออกสื่อแบบนั้นในวันนี้ นั่นเป็นหน้าที่ของโค้ชไม่ใช่เหรอ นักกีฬาดูอ่อนล้า แต่โค้ชดูไร้พลังที่สุด ลองหาทางออกดู โอ้ เออ ก็จริง <laughs> อันนี้บอกว่า ไม่มีวิภาวี ไม่มีความสนุกสนาน เห็นด้วย เห็นด้วย เมนนี้บอกว่า นักกีฬา local ค่าตัวสูง ฉันยอมรับว่าโมมาดูเฉื่อย แต่เขาก็สู้ทุกนัด รายได้ของนักกีฬาที่ทำคะแนนไม่ได้ สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ล้านวอน แต่คนที่ทำคะแนนได้ กลับได้เพียง สี่ร้อย ล้านวอน มันน่าขำไหม เน่ อ่ะพี่โจช่วยขำ เออใช่ ข่าวค่าตัวของเกาหลีเนี่ยคือตัว local ของเขาเนี่ยค่าตัวสูงกว่านักกีฬาแบบตัวต่างชาติอยู่แล้วอะนะ เมนนี่บอกว่า กรุณาทำงานให้หนักในตำแหน่งเซตเตอร์ หยุดเซตบอลที่ทำร้ายนักกีฬาตัวตีคนอื่นแบบวันนี้ได้แล้ว เตรียมตัวกันให้ดีในนัดต่อไป โอ้โอ แอบไปลงดาอินนิดนึงอ่ะนะ อ่ะ เมนนี่บอกว่า หยุดอ้างเรื่องสภาพร่างกาย ทุกคนพูดถึงเรื่องการรักษาร่างกายของนักกีฬาตัวจริง แต่ทีมไม่เคยใส่ใจ ในตอนที่คุณทำคะแนนนำห่างในเกมอื่น พวกคุณก็ไม่คิดจะเปลี่ยนนักกีฬาดาวรุ่งลงไปเพื่อประสบการณ์บ้าง คุณเอาแต่ส่งตัวหลักลง แล้วก็มาบ่นเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยนะ เมื่อวิภาวีต้องจบซีซั่นไป โค้ชควรเป็นผู้นำทีม แต่นี่มันอะไรกัน ปีนี้ฉันได้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของโค้ช หลังจากเกมวันนี้ ฉันไม่อยากจะเชียร์และไม่อยากจะดูอีกต่อไป ฮะ เชียร์ให้กำลังใจกันก่อนนั่นนะ อ่ะ โอ้ อันนี้ทัวร์ลงนะ อันนี้ลงหนักเลยบอก โค้ชลาออกไปเถอะ คุณแพ้แบบที่ไม่ได้เตรียมแผนการเล่นอะไรมา โค้ชดูสิ้นหวังกว่าใคร หยุดพูดบ้าๆในการให้สัมภาษณ์สื่อ แล้วรับผิดชอบผลงานที่คุณทำลายลงไปซะ โอ้ ก็เนี่ยแหละนะ ทัวร์ลงเนี่ยนะคะ อ่ะ คือจริงๆแล้วอะ ตอนนี้นะคะ ก็ต้องน่าเห็นใจทั้งโค้ชและนักกีฬาของทีมฮุนได ทางด้านโค้ชพ่อคังเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์บอกอีกว่า ดูเหมือนว่าจะไม่มีผู้เล่นที่สามารถทดแทนเธอก็คือวิภาวีเนี่ยนะได้ จี เอส เนี่ยก็มีปัญหาเกี่ยวกับหัวเสาเช่นกัน ดังนั้นพวกเขาก็จึงมองไปที่ตัวหัวเสาเอเชีย แต่พวกเขาก็ได้ เอ็ม บี มาแทน แสดงว่ามันไม่มี เรากำลังมองหาแต่ผมคิดว่ามันจะเป็นไปได้ยาก แล้วก็ยังบอกนะคะว่าดูเหมือนว่าช่องว่างของวิภาวีจะปรากฏขึ้นอย่างสมจริงมากๆ โอ้ ก็เศร้าเลยนะคะ คือ คือตอนนี้ฮุนไดไม่มีตัวที่จะมาแทนวิภาวีได้อะนะ แล้วก็มองหาตัวหัวเสาต่างๆชาติเนี่ยก็ไม่มีด้วย จริงๆอันดับแรกเนี่ยฮุนไดอะต้องการ ถ้าจะต้องการเล่นกับน้องสองวิภาวีในฤดูกาลหน้านะคะ ฮยอนแดก็จำเป็นต้องรักษาสิทธิ์เอาไว้ ดังนั้นสโมสรเนี่ยจะต้องพิจารณาหา แล้วผู้เล่นที่จะมาทดแทนชั่วคราว แทนที่จะเป็นผู้เล่นทดแทนน่ะนะ แต่ตอนเนี้ยการหาผู้เล่นทดแทนชั่วคราวเนี่ยก็คือมันหามาแทนน้องสองวิภาวีเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันของฮุนได ก็เป็นกำลังใจให้ฮุนไดอะนะ ทางฝากฝั่งของโค้ชโมเมนี่โมเมก็โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆนะคะ ก็น่าจะได้ เอ็ม วี พี แต่ว่ามีสัมภาษณ์ของโค้ชของโมเมไฮพาร์ทมานิดนึงนะคะ โค้ชคิมจงมินก็บอกว่าหลังจบเกมที่ชนะมาเนี่ยคำถามก็คือกับธนชา คุณมีแผนจะร่วมงานกันในฤดูกาลหน้าไหมเน่โค้ชคิมจองมินก็บอกว่า เราต้องรอดูกันต่อไปตอนนี้ยังตอบยากอยู่ แล้วก็หัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่าเธอเป็นผู้เล่นที่เป็นประโยชน์ต่อทีมอย่างแน่นอน ผมกำลังคิดอยู่เน่อย่าคิดนานนะคะโค้ชบางทีโค้ชบางทีน้องโมเมอาจจะไม่เซ็นสัญญาต่อก็ได้ โอ้เห็นประวัติของการบาดเจ็บแล้วอะนะ ก็ใช้แรงงานหนักจริงๆนะคะ ไปเกาหลีเจ็บทุกคน เราไปดูทางฝากฝั่งของโค้ชออสของเรานะคะ เกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โค้ชออสก็บอกว่า คือหลังจากทราบข่าวที่ก็ได้ต่อสายพูดคุยกับน้องสองวิภาวีสีทอง และก็ต้นสังกัดอย่างใกล้ชิดเน่โค้ชออสก็บอกว่ายอมรับว่าเป็นห่วงส่วนการผ่าตัดเนี่ยต้องพิจารณาก่อนว่าจะผ่าตัดที่เกาหลีหรือที่เมืองไทย แต่พร้อมจะดูแลรักษาอย่างเต็มที่ จากวันนี้ก็มีเวลาประมาณ เก้าสิบ วัน ถึงจะถึงการแข่งขัน วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบห้า เดือนมิถุนายนนี้ เราไปฟังเสียงโค้ชออสกันค่ะ
ทราบร่วม คร่าวๆว่ามันมีเอ็นไขว้หน้าฉีกนะครับแล้วก็ หมอนรองกระดูกเนี่ยฉีกแต่ซึ่งคงจะต้องรักษาโดยการผ่าตัดนะเบื้องต้นทางทีมแพทย์ทางฝั่งเกาหลีนะครับแจ้งมา ในส่วนของเรื่องของการผ่าตัดเนี่ย ก็คงจะดูว่าจะผ่าตัดที่ไหนที่เกาหลีหรือว่าที่เมืองไทยนะครับก็คงต้องวางแผนการรักษาในส่วนตัวผมก็ได้คุยกับ น้องวิภาวีแล้วแล้วก็คงจะต้องวางแผนร่วมกันนะครับในเรื่องของการรักษาแล้วก็การฟื้นฟูนะครับตอนนี้ก็ยังมีขวัญและกำลังใจที่ดี
และเด็กๆของเรานะ แก๊งเจนสามก็ส่งกำลังใจถึงพี่สองกันเพียบๆ
พี่สองสู้ๆนะคะ หายไวๆค่ะ พี่สองสู้ๆนะคะ พี่สองสู้ๆนะคะ ขอให้หายไวๆ ขอให้มันกลับมาเล่นกับทีมไวๆนะคะ หนูจะรอเชียร์ พี่สองสู้ๆนะคะ หายไวๆนะคะ หนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่สองสู้ๆนะคะ พี่สองสู้ๆนะคะหายไวๆค่ะ
ล่าสุดอันนี้เลยทุกคนนะ พี่โจเอามาฝาก พี่สาวของน้องสองนะคะ อัพ ไอ จี เป็นไงเห็นน้องยิ้มแป้นได้นะ เราก็สบายใจไปนิดนึง ก็เป็นเด็กใจสู้นะคะ ก็ขอพี่โจแฟนๆและ เอฟ ซี ก็ขอน้องสองมีกำลังใจนะคะ แล้วก็สู้ๆ ขอให้การผ่าตัดผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็กลับมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติต่อไป พวกเราคอยเชียร์อยู่นะ สู้ไว้ ขอบคุณทุกไลค์ทุกใจทุกเมนทุกการติดตามทุก Super Thanks ทุกการกดสมัครสมาชิกช่องและทุกการช้อปปิ้งนะคะ เป็นขวัญและกำลังใจให้พี่โจด้วยนะ เราจะอยู่เชียร์วอลเลย์บอลสาวไทยของพวกเรานี่แหละ อยู่ไปด้วยกันเป็นครอบครัวกันนะครับ ไทยแลนด์ก็มาดีครับ ครับ